ยิงคอใส่นั่นแจ็คกี้ฝั่งนี้โฉบมายิงนั่นมาโฉบมาตายครับเฟิร์สบัตครับคิวได้ไหม ด้านบนนี้บอกแมโรผ่านไปคิวไลเซเรครับ ยิงแปะลงไว้ฮะ ทางฝั่งด้านเซฟเฟอร์ไงดีครับเรียบร้อยหมดเซฟเฟอร์ตายฮะ บอดี้บล็อกย้ำต่อดีดออกไปฮะ ทางด้านของฝั่งคูคู่ครับโดนครับบูมเบลฮะ ต่อยมาแบบไม่หยุดฮะ ไอไซเรหยุดไว้ก่อนนะแอโร่ฮะ ผ่านไปโดนแนวหลังครับผมโดนไทนี่ฮะ โถมไปใส่ที่นี่สตอมหลับลงไว้ก่อนฮะ แต่ว่ามี ไอ โอ คอยซ้อนอยู่นะ ขึ้นบนนี้มาช้อนครับ ตัดลงต่อ แอโร่ผ่านไปโอ้โหเต็มข้อไปเลยครับผมเรียบร้อยครับคู่คู่ฮะ ตามเดินบนนี้ครับแอโร่ยัดลงเต็มหัว ใส่ไปที่ด้านหลังเซฟเฟอร์เซฟเฟอร์เรียบร้อยฮะไม่รอดขึ้นมาครับคู่คู่ ล่างนี้ก็โกชิปไปครับ โอ้ยจะ timing แต่ไม่ได้ X มาครับผมอะไรกันครับเนี่ย ทอร์ยังไปก่อนครับสั่งด้านบูเบลก็เรียบร้อยหมดเซฟเฟอร์จัดการนะ
Burn, baby, burn.
เบิร์นเบบี้เบิร์นแต่เงิน ของนั่น เอ็ม จี ทรัสนี่ก็นำอยู่หนึ่ง เค เป็นเงินของกังกา
Did Radiant's bottom tower just fall?
ได้อยู่ ฝั่งด้านนี้ชะครามป่าลงไปฮะ ใส่ครับผมชอเลนอัดย้ำต่อครับสับสเปนมามาสไตล์ผมที่ผู้เชนป่าเซนอินยูดีม อินยูดีมก็โดนไล่หมดชะครามดึงต่ออีกแล้วรอบครับ X มาสปอร์ต X มาสปอร์ตดึงไปนั่นอินยูดีก็ผมสลับด้วยอยู่เวฟฟอร์มฮะแล้วทิมเชนตามย้ำต่อฝั่งนี้ครับทอร์เลนสุดไว้ผมแต่ม็อบวิ่งว้าไปแล้วส่วนนั่นคิวผมปาดยาวๆผมใส่ด้วยของฝั่งคูคู่ครับคูคู่จัดการแจ็คกี้ไปฮะส่วนเซฟเฟอร์ก็ฆ่าคิวไปกับด้านบนฮะ บวกกันในทุกๆเลนครับตอนนี้ สี่ต่อเจ็ด ครับเงิน เอ็ม จี ทัชนำอยู่ สอง เค ครับ มาครับออสวอร์สตอมเหยียบลงไปฮะแอโร่ผ่านมาเต็มข้อผมที่ด้านของไทยนี่ฮะ ทางด้านนี้สกีเวอร์ก็ผมกระชากต่อ อาร์ พี จับรวบดึงกันไปฮะ ช็อคเวฟดึงกันมาบูมเบลตายไปที่เรียบร้อยฮะ ด้านคิวถอยครับตอนนี้ สกีเวอร์ไปแล้วก็ตีเคเรียทิ้งครับผมแจ็คกี้โดนไม้หัวแล้วครับ เปิดแยกกลางมาเทมเพลสดับเบิลไปครับเอาร้านรวบสองมาย้ำก่อนใส่หนักไปที่ตัวจริงหรือเปล่าส่วนนั้นโคโค่ไม่รอดฮะ ถอยเลยครับอาเบดฮะดาเมจมีพอที่เคลียงเร็วๆมูเลเชโดครับโถมก็มา หาเนโดของฝั่งอาเบดว่าอาเบดว้าไปแล้วครับ รอดปลอดภัยแล้วนี่เอ็กซ์มัสปอร์ตใส่ ดึงมาใส่นั่นแอโร่แบบเต็มข้อผมเรียบร้อยมาชตายคิลิสปีของนั่นเฟเลสกังกา ตรงกลางบอกคิริสเปีย เออสปินเตอร์มาจับรวมไปผมปาดย้อนต่อคู่คู่ตายฮะ สาสอบหย่อนลงอัดลงหัวผมจะได้ผมฟังแจ็คกี้ครับ ยังไงดีครับแอโร่ก๊อปปี้ไปเวฟฟอร์มมายิงแล้วมียูดีมครับเอาแบบเดือดจัดครับผม เมื่อกี้แจ็คกี้ก็ตายผมในด้านล่างนี้โดนบทเข้ามาถึงตัว ฝั่งเฟียเลนก็เข้ามาเคลียร์ด้านของเอนชินครีเอนชินแคมป์ก่อนนะครับ ช็อตอัดลงต่อเซนเซฟเฟอร์ครับ เปิดมาด้านของฝั่งโคชิฟอมเออร์สปินเตอร์ไปรวบตึงมาหรือเปล่าเลย ดีดีลีทถึงด้านของคู่คู่ตายไปก่อนฮะ ปล่อยลีกูมาครับ เอ็ม จี Trust สกอร์เป็นเก้าต่อสิบสองครับทีมเชนปาดไปชครามลงย้ำต่อที่มาชมาตายช็อกเวฟปาดมาไม่โดนนั่นมาสล็อตแต่โดนสกีเวอร์จากด้านของฝั่งอาเบดครับผม อาร์พีจับรวมมา ทางด้านนี้ผมโกชิปเปิดไปเข้าไปฮะ เออก็สตันแล้วทอเลนย้ำต่อแล้วคุณน่าเบชีไปฮะ ทางด้านของฝั่งอาเบดเรียบร้อยบอกทอเลนสดุดมาสต็อปเหยียบลงไปครับเออร์สปินเตอร์มาร่วมตึกครับ เวฟฟอร์มถอยออกครับยินเดียวดีมถึงด้านออกมาเชฟเรียบร้อยชครามปาดไปฮะ ฟานันฟิเลตถอยครับผมโอ้ดิเซเบิล ต้องรอดูว่าอาร์วอร์เดนไปสุดแค่ไหนดีเข้ากลางดงจังหวะนี้ลากูน่าไปฮะ ฝั่งด้านบูเบลได้ฮิวครับผมซ้อนมาจากด้านบาสลอนเองรองเท้าการเดียน เวฟฟอร์มมาผมได้บีบใส่ยิงเข้าไปยังรอดไปได้ผมใส่ด้านเรนดอปโปรเทคไว้พอดีครับบูเบล ช็อกเวฟมาตามหลังครับผมบูเบลโยกออกไปอีกครับทีมเชดไปหาครับผมมาสล็อต ปาดไปใส่ด้านอาร์เบดเวอร์ลิงเดดย้ำต่อยเทปแอโร่ลอยละลิ้วครับไม่โดนฮะและชาโดครับผมส่องเห็นอาร์เบดฮะ สปิริตไปจังหวะนี้ฮะ หลับซะด้วยผมและแอโร่มาแบบเต็มข้อเอิร์ธสปินเตอร์เลยครับผมโอ้สวยครับอาเบด โดนจังหวะหลับครับผมเรียบร้อยไปฮะ ซีเวอร์บอลซีเวอร์เซลเผาจะอาร์พีสวนครับ เวเปอร์ไว้แล้วก็แอโร่ยัดลงต่อฮะเอิร์ธสปินเตอร์จับรวบตึงหรือเปล่าทางด้านนี้ครับรีโลเคตไปโดนเอ็กมาร์กหนึ่งคนแล้วดึงกลับมา เรียบร้อยหรือเปล่าครับท่านมาจะบอกเจอซาซอมหรอครับ ไม่รอดฮะ อาเป็นนี้เล่นฟาร์มเดียวครับผมจะเอาทางด้านของ บี เค บี ฮะส่วนมอฟฟิงครับผม In Your Dream มาวันนี้เดเชียนไปเอาแรนเปิดบทไปเซนมาสล็อตฮะ แอโร่ยัดลงต่อหรือไม่ผมแล้วก็โคชิฟครับผมตามบทพันเข้าไปคู่คู่ตายผมส่วนนั่นเซฟเฟอร์ลากูน่าเบลถอยหรือเปล่าไม่ได้ฮะ คิริสเปครับของนั่นมาสรอส โอ้โห บูมเบลตายผมโดนเฉือนผมจะได้โดของฝั่งมอฟฟิงครับ ตอนนี้ X Master Sport ดึงไว้ก่อนใส่มอฟฟิงทิมเชนปาดไปแล้วแอโร่ทามิ่งแต่เอาอิลูชันผมบล็อกไว้ก่อนนะ บี เค บี ลั่นกันไปฟิเลสยังไงต่อ ดึงดึงยิงยิงยับยับใส่นั่นอาเบดครับผมอาเบดเจอกระสุนมาเป็นหัวต้องกดทางด้านตัวของฝั่ง บี เค บี แล้วไม่งั้นสายฟ้ามันสเปซยับยับครับผม จากอาร์ควอเดนแจ็คกี้ครับคอนโยเนียและยิงไกลด้วยครับผมมีดาคอนแลนด์นะฮะ แนบทีมไซด์ไปแล้วก็ถอยครับก่อนแล้วทางด้านของมอร์ฟิงครับผมก๊อปปี้ทิปเปอร์ซอมฮะ เข้าไปดีผมจังหวะที่มาสล็อตเผลอกระชากย้ำต่อคอมโบไปครับผมแล้วก็ปีบกดดันมาสล็อตครับผมยิวได้ทันครับผมจังหวะเสี้ยววินาทีมาสล็อตไม่รอดเดี๋ยวผมเจอด้านของลาคูน่าเบชีเข้าไปฮะ จังหวะเผลอจะไป stack เกาะครับผมแล้วก็เลือดไม่ค่อยพร้อมเลยทอเลนสะดุดลงไว้โกชิปย้ำต่อแยกล่างหลบด้านโกชิปไม่ได้สตันไปที่มิลาน่ามิลาน่าโดนดีดยับยาวผมสกีว่ากระชากย้ำอีกทีมิลาน่าผมไม่มีโดดแล้วติด cooldown อีกครับผมกำลังมาอีกหนึ่งชาร์จไม่ได้ฮะและนี่ซื้อเกิดมาที่พุซอผมจังหวะโทษมาเออร์สปิเตอร์จับรวบกลางมาไม่โดนใครครับผมอาเบนโดนเข้าโถมครับโถมอย่างนี้ลดแพ้สีไปลดแพ้สีไปลดเกาะเกาะเหลือศูนย์ครับผมมอฟฟิงศูนย์บวกสี่ไงต่อต้องยิงได้ตัวของปูเบลออกไปก่อนครับผมไม่งั้นแตกพ่ายผมเกาะสามสิบกลับคืนมาแล้วฮะทางด้านโดของกังก้าผมเดินเข้าใส่ที่ประเชนปาดไปฮะก๊อปปี้ที่ประซอตกระสุนครับสังหารกระสุนวิญญาณของทางฝั่งแจ็คกี้นี่ยิงตามหลังยับยับเลยครับผมแล้วก็เอาตัวปลอมเลย push ทางด้านเลนบนไปแจ็คกี้ทันหรือเปล่าเว้ยกด cancel ไปก่อนครับ ปล่อยกันไปผมเดี๋ยวมีละน่าจัดการเคลียร์ให้ผมแล้วก็ยิง tower ยังต่อครับ เอ็ม จี Trust จ่าย buyback ไปเป็นแค่ทิปซอผมไลเซเร spam skill เวทลงต่อเนื่องเรื่อยผมแจ็คกี้ครับอีกเก้าวิเศษครับเทมเพรส double ได้ฮะ เข้าไปซ้อนหลังครับผมโดนเอาแล้วแล้วโดนดีดเข้ากลางโดนแต่ลีน่าจะต้านไหวไหมสไลด์ออกมาผมแจ็คกี้เออริเคนไพ่มาพอดีผมช่วยกันสไลด์ช่วยกันปลดครับผมแต่โดนทางด้านมอฟฟิงสวนตายไปครับดอกนี้เจ็ดสิบวินาทีไล่ยิงต่อที่เฟียเลนครับผมปาสล็อตก็ปาดถอยออกไปแต่ได้แจ็คกี้ผม protect ล่างของตัวเองครับมูไลชาโดจูไว้ก่อนยิงกดไปที่โดนของฝั่งอินยูดีมอินยูดีมผมเวฟฟอร์มอันหน้าแล้วก็ยิงทิ้งไปผมได้เงินมาสามร้อยกว่าครับ easy สามร้อยชาคาปาดย้ำต่ออ้าวโดน stun นะผมและชาคามขาไม่อยู่ครับคู่คู่ครับไม่สามารถช่วยได้หมดฉะนั้นอาเบดครับผมเมื่อกี้อาพีรวบเต็มสามครับคนย้ำต่อไม่ได้ได้พิมพ์ไซยิงเข้าไปใส่เดียนคิวสต็อปหลับลงไว้ก่อนครับผมโกชิปมาเออร์สปิเตอร์คูดาวย้ำอยู่ใส่เต็มจังหวะนี้ผมแล้วยืนเปลี่ยนผมลดฟรีซีดไปเกาะหายครับผมเกาะหายกันยิบยับเกาะหายกันยับไปก่อนเวฟฟอร์มมาผมถึงด้านนี้บูมเบลก็บอกสต็อปหลับลงไว้อีกแล้วรอบผมก็สปีดชนหลุดเข้าไปอีกทีทางด้านบูมเบลหลุดออกไปได้สปิริตอีกทีเดียวเท่านั้นแหละรีโลเคตกาบอส่วนเรื่องของฝั่งหมาครับผมได้จังหวะสุดท้าย damage ปิดไปพอดีฮะเอ็กซ์บันสปอร์ตลงไว้ที่ด้านผมเฟียเลนก็จับล็อกลงย้ำต่อยังไงดีฮะ แอโร่ผ่านไปไม่โดนมอฟฟิงทอร์เลนสะดุดไว้ใส่มอฟฟิงครับผมเฟียเลนอินโยดีผมเข้ามาทอร์เลนดักไว้ไม่โดนเฟียเลนอีกแล้วครับย้อนกลับมาเข้าตีนั่นโดนของฝั่งโรชาเลยหรือเปล่าครับทางด้านอมองอัด ยิงเลยเคลียร์ยามไลซาเรลากูน่าเบชีดไปที่อาร์ควาเดนอาร์วาเดนโดนไปหนักและอาร์วาเดนได้บับเบิ้ลเครื่องไว้ยิงมิสไปฮะแต่ทิมเบอร์เชนนี่ก๊อปปี้มาเลยครับผมมอฟฟิงหมดที่นั่นโดนแจ็คกี้ตายไปแจ็คกี้ครับจังหวะแหลมนะแล้วก็โดนจับตายใส่คนไว้ไลเซอร์เลยย้ำต่อแอโร่ก็ผ่านไปทีครับทางด้านนี้ทิมเบอร์เชนกวาดปาดใส่โนของอินดูดีมินดูดีนี่เกือบแตกครับผมแต่ก็ได้ต่อเนี่ยผมเนื่องจากว่ามีด้านของเอเจนต์และได้แบ็กไปครับมาสล็อตมาสล็อตเก้าสิบสี่วินาทีเป็นโอกาสสำคัญที่นั่นอมองอันครับขึ้นตีบ้านฮะ โคชิเปิดผ่านเข้ามาจังหวะนี้ใส่เต็มไปที่นั่นไอโอครับไอโอพยายามจะหนีหนีเพราะระบาดกระสุนตามเป็นพลวงครับ ยิงย้ำต่อผมแจ็คกี้ผมไอโอตายครับมาชทางด้านอาร์เบดกระชากหนีไปหนึ่งหรือเปล่ามาสลอตผมโดนปาดไข่ไปฮะอินยูดีมติดอยู่ในกลางก็บอกต้องเคลียร์ตัวปลอมออกก่อนหรือเปล่าด้านหลังนี้แอโร่ผ่านไปฮะมาสลอตตามมาแล้วครับผมยังไงต่อบทนี้ก็อันดับพิมพ์ไซด์ไปครับผมยิงเป็ดไปหนึ่งคิวตายผมเออร์สปิเตอร์มาฮะรวบตึงหรือเปล่าไอ้คู่คู่ตายผมแล้วซื้อเกิดครับถึงด้านโดของปากคีครับมิลาน่าอาร์พีจับรวบแจ็คกี้ไปลากูน่าเบรครับผมฉีดเต็มตัวจริงครับผมสต็อปหลับไม่ได้สวยกับบูมเบลแต่ก็ไม่ไหวดีผมเป็นทางด้านอาร์เบดทุบแตกไปฮะแล้วมอฟฟิงเสียนั่นเองจีผมแล้วนี่ทีมเชนปาดไปทอร์เรนยันลงต่อครับลีน่าตายครับผมลีน่ามีบายแบ็กอยู่แล้วอินยูดีมต้องเวฟถอยไปก่อนสปาร์คเวทตามไว้ฮะโดนมาสล็อตไล่ไขผมแล้วนี้เปิดมารองเท้าการเดียนครับฮิวฟื้นมานาได้ทอร์เรนสะดุดลงย้ำต่อลีน่าต้องซื้อกันครับแอโร่ผ่านไปเต็มหัวอินยูดีมอินยูดีมเจอชาครามปาดไว้ดับเบิลสตาร์ฟอร์ผมดับเบิลคิวนั่นมาสล็อตครับเหลือคนเดียวครับลีน่าฝั่งนั้นอมองอัดทีมไว้ลีน่าซื้อเกิดมาการบ้านด้านล่างฮะ ส่งตัวปลอมครับเข้าไปเสริมต่อฮะ ฝากสเต็ปกันดีมากครับแจ็คกี้ฮะแอโร่ยัดหัวไปเอาไทนี่ครับเกิดมาได้ relocate กลับไปก่อนฮะเกือบแล้วครับไทนี่ เออซิปิเตอร์รวบตึงไปใส่ด้านของเซฟเฟอร์บอลเรื่องนี้ก็ตีด้านของฝั่งเท้าว่าตรงกลางไปฮะ เอ็ม จี Trust ถอดดีเปิดผ่านกลับมาผมแล้วก็กระชากเข้าบอลไปผมโอ้โหแล้วคุณหน้าเบสยังปิดมาสล็อตไม่ได้ผมมาสล็อตชิวกาศถอยออกมาก่อนฮะชกลาปาดไปกับไว้เธอด้านของฝั่งไทนี่ตายผมไทนี่ไม่มีบายบอลแล้วบอลฟิกอีกยี่สิบวิจะเกิดฮะแต่อาร์ควาเดนซอยยับวันนี้จะปิดเกมได้หรือเปล่าเอ่ย เอ็นกา Gaming ครับสิบวินาทีอาร์ควาเดนซอยซอยมาแบบไม่หยุดซอยแล้วซอยเล่าครับผมตัวค้ำแนวหน้ามาเต็มหมดไซโคนไว้ดิสเบลแอโร่ยังลงต่อใส่ด้านอาเบดอาเบดไม่ได้โดดสักทีครับอาเบดบอกว่าขอโดดเถอะขอโดดจากพี่ชายขอโดดจากพี่ชายแสงทางส่องสว่างส่องสว่างแล้วก็กำปัดกัดฟันไปผมแตกพ่ายผม เอ็ม จี ทัดเข้ารอบชิงครับ รายการ บี ที เอส ครับซีซั่นสิบสามครับ เอ็ม จี Trust ชนะไป สองหนึ่ง ครับ ว้าว strike back ไปสองเกม เอาเรื่องจัดๆเลยฮะ สุดจัดจัดเต็มอยู่สามสิบห้าต่อยี่สิบสามสิบห้านาทีครับปิดเกมลงจะได้ครับ เอ็ม จี ทัชครับต่างคนก็ต่างมีความ late ที่โหดร้ายครับผมอยู่ที่ timing ของแต่ละคนจริงๆครับส่วนอาร์ควาเดนก็เหมือนจะตายเยอะครับผมแต่ว่า timing item เขาก็มาเต็มนะฮะไอออสการ์ดีเฮอริเคนไพครับแล้วก็ตัวของสายฟ้าใหญ่เนาะ นำร่องครับผมสามารถปิดเกมปิดกล่องทางด้านตัวของฝั่งทีมมองอัดได้ฮะ